ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม สูตรลับนำโชคเนาะวันนี้ก็จะมี อ่า สูตรนี้ที่หลายคนเรียกร้องมานะครับผมก็ขอให้เปิดสูตรนี้หน่อยเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับผม อ่าเปิดสูตรนี้ เป็นครั้งแรกนะครับผมก็เป็นครั้งแรกคลิปแรกนะงวดที่แล้วนะ ก็ เข้ามาที่เลขเจ็ดตัวเดียว ตรงๆเลยนะครับตรงหลักก็คือหลักหน่วยนะจะใช้สองสูตรอ่าเนาะ ผมจะใช้สูตรสเลเตซึ่งตัวเลขมัน อาจจะเยอะก็คือ เจ็ดตัวนะครับแต่ว่าพอเจ็ดตัวไปชนกับ สูตร หลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งซึ่งเดินดีอ่าตัวนั้นจะเป็นตัวเลขแค่สองตัวนะครับพอชนกันบางครั้งก็ชนสองบางครั้งก็ชนหนึ่งแต่งวดที่ผ่านมาคือชนแค่ตัวเดียว เลขเจ็ดเขาก็มาตามนั้นนะครับอ่ะ วันนี้เราก็ มา ดูสูตรนี้กันเลยดีกว่าเนาะครับเนาะหลายคน อยากเห็นสูตรนี้ <laughs> โอเค ก่อนอื่นก็มาดูนะ มาดู สถิติเขาก่อนนะครับผมลงให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ก็ไปดูงวดที่ผ่านมาด้วยเป็นห้าเนาะว่าเขาชนกัน ตัวไหนนะชนกันแล้วมาจริงหรือเปล่านะครับผม อ่าบางคนก็ยังไม่เห็นสูตรนี้นะเพราะผมเพิ่งลงไป สูตรสเลเตอย่างงวดนี้นะครับที่ออกสองศูนย์สองนะสูตรสเลเต ตำแหน่งที่ผมใช้ก็คือ สูตรสเลเตนะจะใช้หลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่นะครับหมุนครั้งที่สี่บวกสามนะของที่ก็จะได้ตัวเลขเจ็ดตัวนะครับอย่าง งวดนี้ห้าบวกสามได้แปดเนาะก็เพิ่มไปทีละสามตำแหน่ง เพิ่มไปทีละสาม step สามตำแหน่งครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่าประมาณนี้นะครับ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกแล้วก็ อ่ามา ดูสูตรที่ใช้ชนก็คือ หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกด้วย อันนี้คือหมุนครั้งที่สามนะครับ หมุนครั้งที่สามอ่าสามตัวหมุนครั้งที่สามใช้หลักร้อยแล้วก็ อ่า หมุนครั้งที่สี่สามตัวหมุนครั้งที่สี่ก็ใช้หลักร้อยเหมือนกัน พันบวกร้อยบวกร้อยแล้วก็มาบวกเก้าคงที่ทีหนึ่งนะครับผมเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก หกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหกก็จะได้หกอย่างเงี้ยแล้วก็ไป บวกเพิ่มอีกห้าแต้มคงที่หกบวกห้าคงที่ได้สิบเอ็ดก็เป็นหก กับหนึ่งนะครับอ่าพอมาดูตัวชนหกกับหนึ่งเห็นปะ ได้หกกับหนึ่งก็ชนทั้งหนึ่งทั้งหก นะเขาก็มาที่ออกอะไร สี่ สี่ หกนะครับนี่ก็คือหลักหน่วยตามนั้นเลยนะครับหกนะครับ ถัดมานะครับ สูตรสเลเตสองบวกสามได้ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม ส่วนอีกสูตรหนึ่งสูตรตัวชนเนาะหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับก็ได้หนึ่งบวกอีกห้าก็เป็นหกนะครับหนึ่งก็ชนนี่นี่หกมีไหมไม่มีงวดนี้เนาะชนแค่ตัวเดียวนะครับก็คือเลขหนึ่งเลขหนึ่งมาดูหลักหน่วยงวดถัดมาเขาออกไปที่อะไรเจ็ดสี่สามเก้า ห้าหนึ่งนะครับเก้าห้าหนึ่งนะหลักหน่วยที่มาก็คือเลขหนึ่งตามนั้นนะครับอ่าชนตัวเดียว เขาก็ยังมาให้นะครับโอเค ถัดมานะครับนี่ หมุนครั้งที่สี่หลักหน่วยคือเก้านะครับบวกสาม เก้า บวกสามเป็นสิบสองนะสองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับสเลเต ส่วนอีกสูตรตัวชนก็สามบวกศูนย์ได้สามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะครับสิบห้าก็ได้ห้าบวกอีกห้าแต้มได้สิบ อ่าใส่ศูนย์ห้า มีชนไหมห้ามีนะครับเนี่ยห้าก็ชน ศูนย์อ่าชนสองตัวเลยห้ากับศูนย์อ่ะมาดูงวดถัดมานะครับเขาออกไปที่อะไรครับ ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์นะครับหลักหน่วยเลขศูนย์นี่ครับมานะครับ อ่ะงวดนี้ หน่วยครั้งที่สี่ หนึ่งบวกสามที่สี่ สี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองนะครับหกเก้าสองแล้วก็ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกเก้าเป็นอ่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวก เก้าเป็นสามสิบสองนะครับสองบวกห้าเป็น อ่าสองบวกห้าเป็นเจ็ดนะครับโอเค ก็หาตัวชนสองชนไหมชนนะครับตัวแรกนะครับเจ็ด ก็มีนะครับชนทั้งสองตัวเลยสองกับเจ็ด งวดนั้นเขาออกอะไรครับผมหวยรัฐบาลไทยเขาออกไปที่ สองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ อ่าหลักหน่วยก็คือมาที่เลขเจ็ดนะครับ ล่าสุดนะครับงวดที่ผ่านมา หมุนครั้งที่สี่นะครับหลักหน่วยคือสองบวกสามได้ห้านะครับ ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับ อีกศูนย์หนึ่งก็หนึ่งบวกสองได้สามบวกกับศูนย์ได้สามเหมือนเดิมบวกเก้าเป็นสิบสองนะครับ อ่ะสิบสองได้สองบวกห้าแต้มมันเจ็ดนะครับ โอเค สองกับเจ็ดเนาะตัวชนก็คือเลขอะไรสอง ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามไม่มีสองเลยนะครับงวดที่ผ่านมาผมบอกว่า สองไม่น่าจะมาที่หลักหน่วยมาได้คือหลักสิบนะครับ แล้วก็ตัวที่มาคือเลขเจ็ดนะผมมองเลขเจ็ดตั้งแต่แรกเลยว่ามาหลักหน่วยแน่ๆมาจริงๆครับได้เลขเจ็ดตัวเดียว งวดล่าสุดเขาออกไปที่อะไรเนาะผมก็ฟันหน่วยบนให้ตัวเดียวแข็งๆงวดที่ผ่านมานะครับก็คือสิบหกทคหกหก หลักหน่วยให้เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ นะเขาก็ออกไปที่ สามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดตรงๆเลยนะครับเจ็ด เจ็ดตัวเดียวชนตัวเดียวก็ยังมานะครับมาดู งวดนี้กันเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ขอปากกาก่อนนะครับ สามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ด นะครับ แปดห้าแล้วก็ครั้งที่หนึ่งก็คือศูนย์ห้าแปดครั้งที่สองสี่หนึ่งศูนย์ครั้งที่สามเก้าหกสี่ หมุนครั้งที่สี่ห้าแปดสี่นะครับ ตรงตามตำแหน่งนะครับไม่ไม่ผิดถ้า ถ้ามันผิดบางครั้ง ตัวเลขมันเคลื่อนเลยนะ <laughs> เออยึดตามการออกสลากนะครับอย่าไปยึดตามเว็บนะครับโอเค หลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือสี่นะครับ อันนี้คือสูตรสเลเตเอาสูตรสเลเตไปก่อนนะครับสี่บวกสาม คงที่นะ สี่บวกสามจะได้เลขเจ็ดนะครับตัวแรก <coughs> ตรงนี้ เดี๋ยวไม่พอนะครับเพราะว่าตัวเลขมันเยอะไปหน่อยสี่บวกสามจะได้เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับอ่ะ เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองห้านะครับบวกบวกทีละสามเนาะได้เลขเจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคครบถ้วน นะครับ ส่วนสูตรที่ นำมาชนนะครับนำมาตัดก็คือ สูตรนี้นะ ตำแหน่งตรงกันนะครับน่าจะตรงกัน ขอไล่ดูก่อนนะครับอ่า หลักพันรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วย หลักร้อยครั้งที่สาม แล้วก็ หลักร้อยครั้งที่สี่บวกเก้าคงที่นะครับโอเคถูกต้องนะครับตำแหน่ง นะถ้าโยงผิดนี่ก็ <laughs> ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับจะไม่ตรง เหมือนเดิมนะครับ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบนะครับยี่สิบ บวก กับเก้าเป็นยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าตัวเลขสองตัว นะครับที่จะได้มานะครับตัวแรกก็คือเลข เก้านะครับเก้า อีกตัวหนึ่ง ตัวเลขอาจจะเล็กไปหน่อยหรือเปล่า นะก็ไม่น่าจะเล็กนะครับ เล็กเกินไปหรือเปล่า เก้าบวกอีกห้าแต้มนะครับ เก้าบวกห้าเป็นสิบ สี่นะครับนะ ก็ใส่เลขสี่นะครับเก้ากับสี่นะครับงวดนี้นะครับบวกทีละห้านะ ตรงนี้จะบวกห้าแต้มนะครับ เขียนไว้ตรงนี้หน่อยก็ได้ อ่ะบวกห้านะครับ โอเค ทีนี้ ก็มาดูตัวชนนะครับ จะมีชนไหม นะถ้าไม่ชนก็ว้าวุ่นเลยนะครับ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยนะครับอ่ะ ตัวแรกเลยนะครับมาดูข้างล่างดีกว่าเก้ามีไหม เก้ามีนะครับเก้ามี อีกตัวหนึ่งมีไหมสี่ เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองห้าผมบอกไม่ผิดนะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอเค รอบนี้ชนแค่ตัวเดียวนะครับเหมือนรอบที่ผ่านมานะก็ชนกันที่เลข เจ็ดตัวเดียวรอบนี้ชนที่ เลขเก้าตัวเดียวจะมาหรือเปล่าเลขเก้า หลักหน่วย บนงวดประจำวันที่สามสิบธคซึ่งตรงกับวันเสาร์ เหมือนเดิม <laughs> ก็ออกวันที่สามสิบนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นหน่วยบนตัวเดียว หน่วยบนงวดประจำวันที่ สามสิบนะครับทค หกหกนะครับ อ่ะ ตัวเลขที่จะมานะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับเลขเก้าตัวเดียวนะครับ เขาจะมาหรือเปล่า เก้าตัวเดียว ชนกันตัวเดียวรอบนี้ฟันไปที่เลขเก้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับหลักหน่วยบนนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะ อ่าจะมาให้ไหมครับรอดูครับรอชม เก้านะครับ เก้าตัวเดียวของเรา นะครับ อ่ะบทสรุปหลักหน่วย สูตรนี้ จัดให้เรียบร้อยนะครับ เก้าตัวเดียว ซึ่ง อ่ะคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ปล่อยไป คลิปหนึ่งแล้วนะครับ ของงวดนี้นะครับผมปล่อยคลิป เอ่อ วิ่งเงินแสนไปนะใคร ใครได้ดูหรือยังไม่รู้มีใครได้ดูหรือยังนะครับคลิป วิ่งเงินแสนของเราตัวเดียวนะครับดูดูว่าได้อะไรนะ นะผมขอดูก่อนนะ เออเตรียม อ่าวิ่งเงินแสนของเรานะครับถ้ามาเทียบกันนะ นี่ มาครับ วิ่งเงินแสนของเราครับงวดนี้ได้ตัวเดียวครับ ผมขอเลื่อนไปฝั่งนี้นะครับ อ้าว ถ้าเทียบกันตัวต่อตัวแบบนี้เลยครับ <laughs> อันนี้คือเทียบกันตัวต่อตัวเลยนะครับ นี่ คนละตัวครับ คือถ้ามาตามนี้ ถ้ามาตามนี้เราฟันได้เลยไหม <laughs> เออได้แค่ตัวเดียวเนี่ย รอบนี้ตัวเลขไม่ชนกัน รอบที่ผ่านมาเขาชนกันนะครับเลขวิ่งเงินแสน นะเลขวิ่งเงินแสน งวดที่แล้วกับหลักหน่วยนี่นะครับ เออลองเอาเลขวิ่งเงินแสนมาดูกับ เลขหน่วยบนนะฮะลองดู ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวผมขอลองเทียบให้ดูนะ อันนี้วิ่งเงินแสนตั้งแต่งวดแปดหนึ่งสอง ไหนแป๊บหนึ่งอ่ะงวดสองศูนย์สองนะครับ ที่ออกสองศูนย์สองนะ ก็คืองวดนี้ที่ผมลง หน่วยบนตัวเดียวให้ดูนะครับสองศูนย์สอง งวดนี้ได้หกกับหนึ่งนะครับสองศูนย์สองอ่ะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์สองผมได้อะไรนี่ อ่าเจ็ดศูนย์สองผมได้หกนะครับเลขวิ่งเงินแสนนะเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองได้วิ่งเงินแสนตัวเดียวก็คือเลขหก อ่า ส่วน หลักหน่วยได้หกนะครับชนกันก็มานะครับคือถ้าชนกันการันตีการมานะครับอันนี้คือเปรียบเทียบสองสูตรให้ดูนะครับ นะ ก็ตัวเลขอาจจะอันนี้นิดนึงเดี๋ยวผมขอ ขอเอา ใบนี้หลบนิดนึงนะครับบางคนอาจจะงงเพราะว่า อาจจะตาลายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมค่อยเอามาให้ดูนะครับผมขอเปรียบเทียบสูตรนี้ให้ดูกันก่อน นะครับอ่ะ ลองเอาเทียบชนกันดูนะครับ อ่าแป๊บหนึ่ง ขอเลื่อนดู เลื่อนไปฝั่งนี้นะครับ นี่ วิ่งเงินแสนได้หกแล้วก็ สูตรหลักหน่วยผมได้หกกับหนึ่งนะครับก็ชนที่เลขหกเขาออกวันที่สี่สี่หกนะครับ สี่สี่หกชนแล้วมาเลยนะครับ อ่ะถัดมานะครับวิ่งเงินแสนผมได้เลขห้านะครับ เลขห้าตัวเดียว อ่า เตะกล้องโทษที <laughs> เออ ส่วนสูตรหลักหน่วยผมได้หนึ่งตัวหนึ่งนะครับเออไม่ชนกันแบบนี้นะครับจับคู่กันได้เลยนะครับ ห้าหนึ่งเขาออกไปที่ เก้าห้าหนึ่งตรงๆครับโอเคเลยถ้ามาแบบนี้ อ่าวิ่งเงินแสนได้ศูนย์ ส่วน หลักหน่วยผมได้ห้าครับศูนย์นะครับชนกันที่เลขศูนย์มาไหมเขาออกไปที่เก้าเก้าศูนย์นะครับเออครับโอเคเลยนะ อ่ะ วิ่งเงินแสนได้เก้าครับงวดนี้ ส่วน หลักหน่วยผมได้สองกับเจ็ดนะครับ สองกับเจ็ด ไม่ชนก็จับคู่ เก้าสองเก้าเจ็ดเขาออกไปที่อะไรครับ นะครับได้สองฝั่งหลักหน่วยสองตัวสองกับเจ็ดไม่ชนกับสูตรหลักแสนสูตรวิ่งเงินแสนนะครับ จับคู่กันได้เลยเก้าสองเก้าเจ็ดนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ต้องเป็นหลักหน่วยฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้ไม่ชนก็ให้เป็นหลักสิบไปนะครับ เก้าสองเก้าเจ็ดออกไปที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับตรงๆนะครับ อ่างวดล่าสุดนะครับหลักแสนได้ที่เอ่อวิ่งเงินแสนนะครับหลักแสนไม่ใช่หลักแสนนะครับพูดผิดนะครับ วิ่งเงินแสนได้เจ็ดนะครับ หลักหน่วยผมก็คือชนที่เจ็ดตัวเดียวนะครับชนกันแล้วมาตรงนี้ก็ ชนกับวิ่งเงินแสนพอดีก็มาตามนั้นนะครับเลขเจ็ด นะครับ โอเคนะอันนี้เปรียบเทียบ ให้ดูนะครับผมก็ สองสูตรนี้ สวยเลยนะครับ work เลยนะครับ <laughs> เออวิ่งเงินแสนกับสูตรหลักหน่วย อ่ะถ้ามาตามนั้นแล้วนะครับอ่ะรอบนี้วิ่งเงินแสนของผมตัวเดียวนะครับที่ผมลงให้ไป ก็คือ เลข เจ็ด <coughs> ได้เลขเจ็ด อ่าส่วน หลักหน่วยตัวเดียวรอบนี้ชนที่เลขเก้าจะมาหรือเปล่าไอ้บางคนชอบสี่นะครับก็สี่น่าจะดังนะครับรอบนี้ สี่ หรือจะ หรือจะไม่มาตัวชนแต่สูตรหลักหน่วยผมไม่มีนะลองดูนะ หลักหน่วยผมมีอะไรหลักหน่วยผมจะยึดสูตรสเลเตนะอย่างที่ผมเคยพูดไว้แล้วก็บอกไว้ตั้งแต่ งวดที่แล้วบอกว่า สูตรสเลเตผมจะยึดเป็นสูตรหลักหน่วยที่เดินดีกว่าเพื่อนเลยนะครับสูตรนี้เจ็ดตัวนะครับตัวเลขเจ็ดตัวแต่ว่ามันการันตีว่ามัน มันมัน มันเดินอ่ะเออการันตีว่ามันเดินนะครับรอบนี้เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองห้านะครับ มาได้แค่เจ็ดตัวนี้ก็คือเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสามเลขหกเลขเก้าเลขสองเลขห้า ซึ่งตัวที่ชนกันกับสูตรนี้ก็คือเลขเก้านะครับ ฉะนั้นเก้าจะมาหรือเปล่า ถ้ามาก็คือโป๊ะเชะเลยเพราะว่ามันไม่ชนกับวิ่งเงินแสน คือถ้าวิ่งเงินแสนไม่หลุด นะครับ วิ่งเงินแสนไม่หลุดซื้ออะไรขอให้ได้ขอให้มีเจ็ด ส่วนสูตรหลักหน่วยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าเป็นหลักหน่วยนะครับ ตรงกันพอดีเลย ถ้ามาตามนั้นนะครับตัวเดียวนะครับรอบนี้ เจ็ดเก้าครับ กระซิบครับเดี๋ยวเลขดังครับ <laughs> ตัวเดิมที่เคยออกไป งวดก่อนนั้นนะครับ งวดนั้นเขาออกเก้าเจ็ดนะครับ รอบนี้ได้ตัวเดียวลองดูนะครับ ส่วนสูตรหลักร้อย สูตรสูตรหลักร้อย สูตรหลักร้อยงวดนี้ก็สวยนะครับ สูตรหลักร้อยสี่ตัว กลับมาเดินต่อแล้วนะครับผมก็งวดที่ผ่านมาผมลงให้ดู นะก็กลับมาเดินต่อนะครับเข้าไปที่เลขเจ็ดนะงวดนี้เราลุ้นว่า จะมาตัวไหนนะครับ นะสามตัวมีสิทธิ์แตกครับรอบนี้ ถ้าเลขไม่ชนกันแบบนี้เราก็ จับคู่กันง่ายนะครับตัวเดียวนะครับเจ็ดเก้านะ นะช่องนี้จัดให้ก่อนเลยครับคลิปที่สองนี่ก็ได้สองตัวแล้วนะครับเนี่ยสองตัว เหลือหลักร้อย <laughs> โอเคเราค่อยมาดูกันใหม่นะครับผมอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันตลอดมานะครับ เนาะวันนี้เราก็ เก็บข้อมูลไปนิดๆไปก่อนนะครับผมก็เพิ่งจะวันที่ สิบเก้านะครับคลิปนี้ผมก็จะปล่อยวันที่สิบเก้านะครับวันนี้ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับผมใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ปังๆยิ่งขึ้น ไปอีกนะครับผมอ่าฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม